แต่ละคนเล่นน่ารักมากเออ
สวัสดี อ้าวพี่ตาย
โอ้ยยา
อ๋อมันเป็นต้นไม้อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย เออมาแล้ว
ไปหลังหลังหลัง
ฮะว้าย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 แล้วทำไมเป็นฉันอะทำไมเป็นฉัน เจ๊บอกไม่มีวันพักอะไรอะ
เอา
อ้าว
เจมาจากไหนคนนึงวะ
อยู่มาจากบนต้นไม้
อ้าว
ไม่เป็นจูออนภาษาอะไรวะอยู่ต้นไม้
พี่ตาย โอ้โห โดนกระแทกหัวตาย
Watch out from อะไรนะ for the trees
มันก็บอกให้ระวังต้นไม้นี่ไงล้มไปแล้วคนหนึ่ง พี่ตายไม่อ่านป้ายอ่ะ
นี่ไงต้นไม้มันหลอกเราเนี่ย
เออ
โอ้ยยา
อ๋อมันเป็นต้นไม้อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอเคโอเค ถ้าเกิดเราเดินไปใส่ต้นนี้แล้วจะโดนปะ
ไม่โดนหรอกไปเลย
คิดว่า
เห็นป้าไม่โดนโหเซนโรเช่เซนแรงจะตาย
เออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าต้นไหนมันโดนต้นไหนมันไม่โดน
เนี่ยต้นนี้โดนแน่พี่ตายต้นเนี้ย
ต้นไหน
เนี่ยเดินตรงไปเลย
อ้าว
อ้าว
อันนี้ไม่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ต้น
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ต้นไม้ เอลี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
โอ้โหโอ้โห โอ้ยโดนไซมอนยิงโดนไซมอนยิง
เฮ้ย เขายิงมาจากไหนเขายิงมาจากไหน
ไม่แน่ใจเลยเขายิงมาจากไหนเนี่ย ฮะ ฮะ
อ้าต้นไม้อี
Play of the game เพียต้นไม้ ต้นไม้เก็บสาม
โอ๊ย
โอ๊ย
ใครโดนต้นไม้อีกนะ
ไอ้ต้นนี้ แล้ว
เห็นไหมคุณว่าอะไรผมคุณก็โดนต้นไม้อะ เดินผ่านกลางยังโดนเลยต้นไม้อะเอาจริง
เราออกจากที่นี่กันดีกว่าป่ะ
ๆมันแรงจังวะ
โอ๊ยโอ๊ยไซมอน
โอ้
โอ้โหโดนยิงโดนยิงอีกแล้ว
ยปั๊มอยู่อย่าเพิ่งไซมอน
อย่ายิงยิงกันอย่างนี้ได้ไงยิงกันอย่างนี้ได้ไงนี่ฟาด เราลองเดินไปทางอื่นบ้างไหม
ทางไหนอะไหนนำดินำ
เนี่ยแบบว่าเราเดินมาเรียบทางเนี้ย ได้ปะ
เออลองดูลองดู
เอ๊ะนี่ไงปลอดภัย
เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออเฮ้ยมันโอ้วิ่งมากันนะ
ใครโดน
เออเราเปิดกับดักเลยเราเปิดกับดักให้หมดเวลาไซมอนมาจะได้ไม่
เอ
เออเอาอีก
อนี่แหละนี่แหละ
เออ
ใช่เลยใช่เลย
อีกอันหนึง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 
ประตูไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วประตู <laughs> แล้วเลือดเหลือแค่นี้จะรอดไหมวะเนี่ย บ้าน
ไปบ้านดีกว่า
เข้าอาคารอุ้ยไซลิงไซลิงสองเข็ม
ใครอะ ใครอะ เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โหถึกจังถึกจัง
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยมีตัวเข็มด้วยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย
ปืนขอบคุณครับ
ระวังระวังเข้าบ้านหนีเข้าบ้าน
Hello.
โอ๊ยโดนเออ
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นอะ
คุณโดนอะไร
โดนทุบอยู่ข้างนอกเมื่อกี้
และเอลี่ไปโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเข้าเดี๋ยวนะมันเข้ามาได้ไงอะ เฮ้ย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 มันเดินเข้ามาได้ไง
เฮ้ย แปลก
ผมตายอยู่ขอบขอบครับอยู่ขอบบ้านอะ
ขอบบ้านเหรอ
บ้านที่
ๆขอบนี้ไงเนี่ยมีคนยืนเฝ้า
ไม่มี
โอ้โห
เลยเนี่ย
<chuckles>
เดี๋ยวแล้วมันมีถึงสองตัวเลยเหรอ
เรียบร้อย
เอาแล้วตายกันหมดแล้วเหรอ
ใช่
<laughs>
<laughs>
นางโดเช่เธอไปโดนอะไร
โดนทุบ
ก็จะมาชุบเอลี่ไงแต่ว่า บอกช้าไป
เธอไม่เห็นบริการดด้านเหลี่ยมสองตัวนี้เหรอ
<laughs> มันตัวเล็กเกินไปอะมองไม่เห็นนี่ไงมีบ้านใหม่หลังเนี้ย เข้าได้ไหมเนี่ย
นี่ไงว่าเข้าทางนี้ไงเนี่ยเออเข้าไปเลย
จริงปะปลอดภัยไหมอะ
ล่าสุดบ้านที่มันทำบันไดให้เราเข้าอย่างเงี้ยมันมีเลื่อยอ่ะ
พี่ตายอย่าพูดเป็นลางดิ
นั่นไง
มา
ใครพูดถึงเสียงเลื่อยนะ
เอ้ยมอไซค์มอไซค์มอไซค์เดี๋ยวฟังเสียงดูก็รู้เดี๋ยวเสียงไม่เหมือนกันเห็น
ว่า
โอ้
ไหม
โอ้
โหเว้นขนาดนี้
เอ๊ะ
ฮะ มันไม่เหมือนจริงๆด้วยพี่ต่ายมันไม่เหมือนจริงๆด้วย
สเวง
มันเหมือนอะไร
<laughs> มันเหมือน ช่างประปาเลยครับ
เออชื่อมันก็บอกอยู่ว่า sewer ไงท่อระบายน้ำ
ซิลเวอร์ที่เป็นคนเย็บผ้าหรือเปล่า ไหนอะ
เออมาแล้ว
ไปหลังหลังหลัง
ฮะว้าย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 แล้วทำไมเป็นฉันอะทำไมเป็นฉัน ทำไมเป็นฉันทำไมเป็นฉัน
ทุบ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 
เอออย่าอย่า
ทุบ
อย่าอย่า
ไล่ทุบไล่ทุบ
มาช็อตกันยิงยิงมันยิงมันโอ้โห
โอ้ยอยา
ก็แค่เนี้ยโอ้ย
เออมันมีเลื่อยอันเดียวไงมันไม่ได้มีสองอันถ้ามันมีสองอันมันจะเก่งกว่านี้
เราหยิบเลื่อยมาไปเลยได้ปะ
เอออยากเล่นเลื่อยว่ะคณะขอเกมผีที่แบบหยิบเลื่อยมาใช้ได้ป่ะถ้าจะเล่นเนี่ย
มีเกมอะไรบ้างอะที่หยิบเลื่อยได้
เรฟเดส
<chuckles>
เราถือกิ่งไม้คู่ได้ปะดูโอกิ่งไม้อะ
เออทำไมเราถึงดูโอกิ่งไม้ไม่ได้วะ
ดูโอ Stick of Truth อะ นี่มัน map ฟาร์มเหรอ
เขาไม่มี map ฟาร์มแล้วแสดงว่าตอนนี้ก็ต้องเป็น map ใช้ไง นั่นไง map ใช้จริงๆด้วยเหี้ยเต็มเลย
โอ้โห
เราขึ้นรถไฟไม่ได้หรอมันเยอะเกินไปไหมอะทุกคน
อ้าว
อะไรอะ
แล้วไงแล้วไงต่ออะ
เฮ้ยไซดิ้งโอ้โหขอเลยขอเลยจึกหนึ่งจึกหนึ่ง
โอ้โห
ปืน
ไม่ว่าไปไงต่ออ่ะ
เออ
นั่นดีแล้วมัน
เราต้องฆ่าให้หมดเหรอ
ขึ้นรถไฟหรือเปล่าเดี๋ยวเราเช่ลองมาดูฝั่งนี้ก่อน ประตูรถไฟมันง้างไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยนี่ไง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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อเร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึงเก็บของหมดยัง
มาแล้วมาแล้ว
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
จริงเหรอ อ๋อ
เร็วไอ้ทัศน์อสูรมันมาแล้ว
นี่ไงเนี่ยโอ้โหขาย
โอ้โห
ยังไม่ได้เก็บตั้งหนึ่งกระบอก
ไม่ทันแล้วไปแล้วไอ้ทัศน์
มาแล้ว
ไป
อสูรมา
มาแล้ว
แล้วไปแล้ว
แล้ว
เฮ้ยขึ้นรถไฟแล้วโอ้
โอ้โหมันเดินตามมาแล้ว
โห
ยังไม่จบอีกเหรอ
โอ้โหวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวโอ้โห รถไฟก็มีรถไฟก็มี โอ้ยโอ้โห เฮ้ย แรงจังอ่ะพี่ต่ายเฮ้ยไซลิง
เฮ้ยข้างหลังก็มีไซลิงหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่ปากกานี่หว่า
ปากกา
แม่งเอ๊ย
เฮ้ยนี่ไงไซลิงอันนี้ไซลิงจริงไม่ใช่ปากกา เออเช่นอยู่ข้างหน้าสุดเลย
โอ๊ย
แต่ละคนเล่นน่ารักมากเออ
สวัสดี อ้าวพี่ต่าย
โอ๊ยๆๆ
จะยืนกดแท็บดูของก็ไม่ได้ปั๊มเลยนี้เร็ว
เฮ้ยปืน ปืนอ่างน้ำโอ๊ยโดนตรงไหนโอ้โหอยู่บนหัวเลยนี่หว่า
อยู่บนหัว
เออ ทำไมคนเขาถึงเอาเตียงขึ้นรถไฟมาได้อะ
ย้ายบ้านเปล่าแล้วแบบไม่มีรถ
ฮะ
มีสองตัวเลยเหรอ
เออสองตัวเลย อ้าว
เออ
อ้าว
ถอยไม่ได้แม่งโดน body block
ลูก <laughs> เอลลี่
<unintelligible>
เอลลี่ body block
เธอด้วยอะไร
อ้าวขอโทษ
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโรเช่อยู่ในรูโรเช่อยู่ในรูนี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้ไม่มีทางไปเลยเมื่อกี้เนี่ยแบบไปไหนไม่ได้เลย
<laughs> ก็เราเป็นแท้งอ่ะ
ไม่นำแล้วเลือดหมด
คนเป็นแท้งก็ต้องเป็นแท้งดิขอจึกก่อนละกัน
คนเป็นแทงนี่แบบโอ้โห นี่คือสิ่งที่คุณทำกับแทงเหรอ
เออ
อ้าวทำไมมันมืดจังอะอ๋อข้ามแบบ
นั่นดิ ออก cutscene
อ้าว
ใช่เหรอ
สถานีต่อไปไม่มีแล้วลงมาได้แล้วไอ้พวกเวร